ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็มาต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ โกเลมจำนวนมหาศาล หากแต่เป็นพวกริบุรุที่ได้เปรียบในสงคราม ชอนออกอาละวาดยกใหญ่ส่วนลันก้าชอนออกอาละวาดยกใหญ่ส่วนลันก้าคอยก่อความวุ่นวายก็ตาอาศัยช่องโหว่นั้นในการใช้ปืนกำจัดโกเลมออกไปทีละตัว ท่าทางเขาคงมีเวลาเหลือเฟือมากพอที่จะใส่กระสุนได้อย่างไม่ขาดตอน เมื่อเห็นสภาพการต่อสู้อันน่าวางใจเช่นนี้แล้ว คณะสำรวจก็ต่างโล่งใจไปตามๆกัน แล้วต่อมาคากาลิได้พูดว่าดิฉันตกใจเหลือเกินที่พวกเราถูกโจมตีเข้าให้จริงๆ แต่อีกฝ่ายเป็นใครกันน่ะถึงได้กล้าเล่นงานจอมารแบบนี้ แถมยังอุตส่าห์ไปปลูกเคออสดากอนขึ้นมาอีก คุณคากาลียังติดใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยเอ่ยปีกปากถามริบุรุ ตัวเธอดูหวั่นใจน้ำเสียงนั้นฟังคล้ายกับเป็นกังวล ถ้านี่คือละครตบตา เธอก็แสดงได้ยอดเยี่ยมทีเดียว ริมุรุไม่รู้เลยว่าใจจริงของเธอคิดอย่างไร แล้วต่อมาริมุรุเลยพูดว่า โทษทีนะ ที่ดึงพวกเธอเข้ามาติดร่างแหซะได้ แล้วคากาลิเลยตอบว่าไม่เป็นไรค่ะ ดิฉันกลับรู้สึกสบายใจเสียอีก ที่ได้ท่านริมุรุมาอยู่กับพวกเราในเวลาที่เคออสดากอนฟื้นคืนชีพขึ้นมาแบบนี้ ตามด้วยเหล่าลูกน้องของเธอใช่แล้วค่ะ ต้องรีบรายงานกองบัญชาการสมาคมอิสระ แล้วให้พวกเขาคิดหาวิธีรับมือ หลังจากคนที่หนึ่งพูดจบไปรายที่สองเลยพูดต่อว่า แต่ว่าถ้าจอมารไม่เลียมพ่ายแพ้ แล้วพวกเราเกิดทำอะไรไม่ได้ขึ้นมาล่ะ แล้วต่อมาลูกน้องหมายเลขสามเลยพูดว่า ที่สำคัญกว่านั้นอย่างแรกที่พวกเราต้องคิดในตอนนี้ ก็คือการฝ่าวงล้อมออกไปจากที่นี่ต่างหาก ฉันไม่รู้หรอกว่าเจ้านั่นเป็นใคร แต่จงใจมากระตุ้นให้กับดักทำงานแบบนี้เนี่ย มันเร็วจริงๆ ริมูรุที่ได้ยินเช่นนั้นเลยคิดว่า ออกความคิดเห็นในแง่ดีกันได้ขนาดนี้ ดูเหมือนจะเปลี่ยนอารมณ์ได้ไวเชียวนะ พอคิดเช่นนั้นริมูรุเลยพูดออกไปว่า ฉันบอกแล้วนี่นาว่าจะดูแลพวกนายเอง แต่อย่างว่าถ้าฉันชนะมันได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีล่ะนะ ริมูรุเอ่ยปากออกไปเบาๆ เพื่อให้พวกเขาสบายใจ ก็ตากับลานก้าก็ยังอยู่ แถมมีชิออนอยู่ด้วยอีกคน หากเป็นมิเลียมผู้ทรงพลังที่สุดในบรรดาจอมมารแล้วล่ะก็ เธอต้องเอาชนะเคออสดากอนได้แน่ สถานการณ์ไม่ได้ดีสักทีเดียว แต่ยังไม่ถึงกับเลวร้ายขนาดนั้น ฝ่าวงล้อมออกจากที่นี่ แล้วตัดความกังวลล่วงหน้าทิ้งไป ความจริงแล้วมันจะเป็นเรื่องง่ายๆแค่นั้นเอง เมื่อได้ฟังดังนั้น พวกคุณกาลิก็รู้สึกสบายใจ พวกเธอจึงไม่พูดอะไรไปมากกว่านี้ ริมุรุก็ได้มองไปยังพวกกอบตาซึ่งกำลังต่อสู้ แล้วเตรียมตัวต้อนรับพวกที่จะกระโจนเข้ามา แล้วต่อมาคากาลิเลยพูดว่าท่านริมุรุเนี่ยมีอริเยอะจริงๆนะคะ เพราะเป็นจอมารหรือเปล่านะ คุณคากาลิพึมพำเบาๆกับตัวเอง เนื่องจากเป็นช่วงเวลาว่างขณะกำลังรอให้ศัตรูเข้ามาริมุรุจึงตอบเธอกลับไปแบบไม่ได้คิดอะไรริมุรุตอบว่าใช่แล้วล่ะถึงฉันจะไม่ได้ตั้งใจก็เถอะนะ พอได้ยินริมุรุพูดเช่นนั้นคากาลิเลยพูดว่าทำไมล่ะคะ แล้วเขาก็ได้ตอบคำถามนั้นไปอีกว่า ก็กษัตริย์แห่งอาณาจักรฟามูดมันยั่วโมโหฉันก่อนนี่นา สมัยจอมารเคแมน พวกนั้นก็ยุ่งไม่เข้าเรื่อง จนฉันไม่รู้จะทำยังไง พอมาถึงตอนนักบุญฮินาตะต้นตอของเรื่องก็ดันเกิดจากความเข้าใจผิดเสียได้ อีกฝ่ายจะเริ่มลงมือก่อนเสมอ ฉันก็แค่สู้กลับไปเฉยๆ หรือเรียกได้ว่าเป็นการป้องกันตัวแบบชอบธรรมเท่านั้นแหละนะ พอได้ยินริมุรุพูดเช่นนั้น คากาลิเลยพูดว่า อย่างนี้นี่เอง งั้นท่านริมุรุคงไม่เคยเล่นงานอีกฝ่ายก่อนเลยสินะคะ พอได้ยินคำถามนั้นริมุรุก็ตอบไปอีกว่าจะว่าอย่างนั้นก็ไม่เชิง คู่ต่อสู้คราวนี้นะเกิดจากการขัดผลประโยชน์กันเองมิหนำซ้ำ อุดมการณ์ของทั้งสองฝ่ายยังขัดแย้งกันอีก ฉะนั้นจะช้าหรือเร็ว ความต่างก็ต้องพาเรามาถึงจุดนี้อยู่ดี พอได้ยินเช่นนั้น คากาลิเลยพูดอีกว่า ถ้าแก้ปัญหาโดยไม่ใช้กำลังรบล่ะคะ คากาลิยังพูดไม่จบเลยริมุรุเลยพูดว่า มันอาจทำได้อยู่หรอก แต่ผลสุดท้ายกลับมีแค่ฉันที่เข้าใจอีกฝ่ายอยู่คนเดียว เพราะงั้นการที่ทางนั้นจะไม่พอใจแล้วมาหาเรื่องพวกเราก่อน มันก็ถูกต้องแล้วล่ะ ริมุรุก็ตอบไปประมาณนั้น สำหรับเทมเพลตที่ดึงเอาดับบากอนกับซาลิออนสองประเทศ มหาอำนาจมาเป็นพวกเดียวกันได้แล้ว ไม่มีเหตุผลอันใดเลยที่พวกริมุรุจะต้องยอมพ่ายศึกเศรษฐกิจให้แก่นานาชาติฝั่งตะวันตก หากศัตรูมายื่นจมูกเข้ามายุ่ง นานาประเทศฝั่งตะวันตก คงได้ตกเป็นเมืองขึ้นทางเศรษฐกิจของพวกริมุรุเป็นอย่างแน่นอน คิดจะมาดูถูกคุณลาฟาเอล ผู้ลอยลำอยู่เหนือทุกสิ่ง แม้แต่ควอนดัมคอมพิวเตอร์น่ะมันเกินไป แล้วต่อมาคากาลิก็ได้ถามริมุรุอีกว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเรายอมรับว่าทางนั้นเป็นฝ่ายถูกล่ะคะ พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็คิดว่า อืม ประเด็นนี้เอาไงดีนะ ผมต้องยอมรับความต่างทางบรรทัดฐานของอีกฝ่ายแล้วต่างฝ่าย ต่างประนีประนอม แต่ถ้าจะให้ดีในอนาคตอย่าได้มาเกี่ยวข้องกันอีกเลย ถ้าทางนั้นถูกริมุรุก็ต้องถูกด้วย ตัวริมุรุเองไม่ได้อยากตกเป็นเบี้ยล่างทำตามคำบัญชาของอีกฝ่าย ส่วนพวกเขาก็คงจะรังเกียจที่ต้องมาอยู่ภายใต้อิทธิพลการปกครองของริมุรุ เมื่อเป็นเช่นนั้นจึงทำได้แต่เพียงปะทะกันต่อไป สงครามเศรษฐกิจในอีกนัยหนึ่งว่าน่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าการทำสงครามสาดกระสุนจริงใส่กันไปมาเสียอีก ไม่มีหลักการที่เรียกว่ายอมแพ้ตราบใดที่ฝ่ายตรงข้ามยังไม่ได้เข้ามาอยู่ภายใต้อำนาจของตัวเอง สงครามนั้นย่อมไม่มีวันสิ้นสุดลง ด้วยเหตุนี้การที่อีกฝ่ายจะประจันหน้ากับพวกริบุรุด้วยกำลังทหารจึงนับว่าโชคดีที่สุดแล้ว หากเป็นเช่นนั้น เมื่อรู้ว่าไม่มีทางชนะพวกเขาคงทำใจยอมรับความพ่ายแพ้ได้ ถึงจะบอกว่านี่คือเทคนิคเพียงประการเดียวของอีกฝ่ายที่ควรเอามาเป็นเยี่ยงอย่าง แต่ถ้าถามว่าพวกเขาทำถูกต้องไหมนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง แล้วต่อมาริบุรุได้พูดอีกว่า หากมองจากคนละมุมมองกัน ความชอบธรรมน่ะ มันมีนับไม่ถ้วนอยู่แล้ว ฉันคงไม่ฟันธงว่าตัวเองถูกทั้งหมด แต่ถ้าถอยออกมาจากจุดนี้สถานภาพของพวกเราจะแย่ลงมาทันที เพราะงั้นเลยทำได้เพียงแค่เลือกเส้นทางห้ำหั่นกันอย่างสุดความสามารถเท่านั้น พอพูดจบเขาก็คิดว่า ซึ่งก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีวิธีประนีประนอมเลยสักทีเดียวหรอก แต่ถ้าริบุรุยอมอ่อนข้อให้ บรรดาพวกพวกของริบุรุจะต้องติดร่างแหไปด้วยแน่นอน แล้วต่อมาคากาลิเลยพูดว่า ถึงอย่างนั้นก็เถอะถ้าเคารพจุดยืนของอีกฝ่าย มันแลกเปลี่ยนความคิดเห็น แล้วควรหาความสัมพันธ์อันดีต่อกันยิ่งกว่าเดิม เรื่องมันก็น่าจะจบลงโดยไม่ต้องเป็นศัตรูกันไม่ใช่หรือคะ พอได้ยินเช่นนี้ริบุรุก็คิดว่า โจทย์ข้อนี้ยากอยู่แห ยังไม่ทันได้กลุ้มใจว่าจะตอบอย่างไร เสียงของสาวน้อยผู้หนึ่งก็ดังเข้ามาตอบคำถามนั้นแทน สาวน้อยคนนั้นพูดว่าไม่ไหวหรอกนะ ไม่ไหวจริงๆ ความละโมบของคนเราน่ะยืนยาวไร้สิ้นสุด ต่อให้บอกว่าตัวเองทนไหว แต่มันไม่ใช่อย่างนั้น หากอีกฝ่ายยอมอ่อนข้อให้เมื่อไร ความโลภก็จะยิ่งขยายตัวยิ่งขึ้นกว่าเดิม นี่แหละนะ สิ่งที่เรียกว่ามนุษย์ พอได้ยินเช่นนั้นริบุรุก็คิดว่าใช่แล้วล่ะ ริบุรุอยากทำใจให้เชื่อว่าการประนีประนอมจะทำให้อีกฝ่ายยอมเข้าใจ แต่ความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่เลย หากมองจากมุมมองของพลเมืองธรรมดาคนหนึ่งที่เชื่อในฝันลมๆแล้งๆแบบนั้นริบุรุคงพูดได้ว่าตัวเองยึดมั่นในอุดมการณ์ดังกล่าวไปแล้วล่ะนะ แต่ทว่าด้วยจุดยืนในฐานะผู้ปกครองเมือง ริบุรุจึงไม่อาจสรุปแล้วเชื่อเรื่องไร้สาระอย่างนั้นได้ ผู้นำฝ่ายศัตรูเองก็คิดเช่นเดียวกัน พอคิดเช่นนั้นริบุรุเลยพูดว่าใจตรงกันเลยนะ ฉันกำลังคิดแบบนั้นอยู่พอดี ฉันจอมาริบุรุส่วนเธอคือ ยินดีที่ได้รู้จักสักทีนะ ฉันชื่อมาริอาเบลศัตรูตัวฉกาจของนายยังไงล่ะ ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ที่โกเลมทุกตัวล้มลง ผู้ที่ยืนอยู่ตรงนั้นคือสาวน้อยที่ริบุรุเห็นในงานเทศกาลเปิดประเทศคราวก่อน เธอคือศัตรูอย่างที่ริบุรุคาดการณ์ทั้งยังเป็นคู่ต่อสู้ผู้กล้าหาญยิ่งกว่าที่ริบุรุเคยจินตนาการเอาไว้ นึกว่าจะเจ้าเล่ห์แล้วก็เป็นประเภทไม่ชอบออกมารับหน้ามากกว่านี้ แต่เจ้าตัวดันโผล่ออกมาเองเสียได้ ช่างน่าประหลาดใจจริงๆ และที่ปรากฏออกมานั่น ไม่ได้มีแค่มาริอาเบลเพียงคนเดียว ข้างกายของเธอยังมีอีกร่างอื่นอีกสามคน อันได้แก่ไกผู้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง พร้อมกับชายหนุ่มผู้สวมเครื่องแบบอัศวิน และยูกิซาคางูระซากะ ทันทีที่เห็นเขาคุณคากาลีรวมถึงคณะสำรวจต่างก็ตัวสั่นทึม แล้วเลยพูดมาว่ากะเกลมาสเตอร์ทำไมท่านถึงได้มาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ อย่าบอกนะว่าคนที่เล็งท่านจอมารอยู่คือคุณเองหรือ ไม่จริงนะถ้างั้นท่านสั่งให้พวกเรามาสำรวจโบราณสถานกันทำไมคะ คำถามมากมายพรั่งพรูออกมาทว่ายูกิกลับไม่แสดงท่าทีใดๆให้เห็นเลย เหมือนกับข้อมูลที่เกนด้าเคยว่าไว้ คงต้องถูกควบงำอยู่เป็นแน่ๆ แล้วต่อมาก็ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งพูดขึ้นมาอีกว่า ท่านยูกินี่มันเรื่องอะไรกัน ท่านหักหลังพวกเราหรือคะ น้ำเสียงของคุณคากาลีเปี่ยมไปด้วยความขุ่นเคือง ริมุรุรู้สึกได้ว่าเธอพูดออกมาจากใจ แต่ป่านนี้แล้วจะยังไงก็ช่างเถอะริมุรุอยากให้ตัวละครจำอวดพวกนี้จบลงเร็วๆ จะได้ไปช่วยมิริมสักทีแต่ก่อนหน้านั้น แล้วต่อมาริมุรุก็พูดว่านั่นสินะ เราน่ะเป็นศัตรูกันจริงๆนั่นแหละ แต่ก่อนที่จะมาดวลกัน ฉันขอตรวจสอบอะไรสักอย่างจะได้ไหม ริมุรุเบียนสายตาไปยังสาวน้อยผมทองพร้อมกับเอ่ยปากถาม คณะสำรวจดูเหมือนว่าจะยังสงสัยท่าทีของริมุรุทว่าพวกเขาก็ปิดปากเงียบไม่ได้เอ่ยคำพูดใดๆออกมา จนถึงตอนนี้คงตัดสินใจจะเชื่อริมุรุแล้วกะมัง ไม่สิหรือบางที พวกเขาอาจจะโดนบรรยากาศอันน่าขนลุกของสาวน้อยคนนั้น ดูดกลืนเข้าไปให้แล้วก็เป็นได้ สาวน้อยผมทองสลวย ริมฝีปากแดงละลือ แก้มกลมละมนนั่น แต่ดูน่ารักราวกับตุ๊กตา สาวน้อยอยู่ในวัยก้ำกึ่ง จะเกินหรือไม่เกินสิบปี เธอผู้มีนามว่ามาริอาเบล แต่ว่าเนื้อแท้นั่นช่างเย็นชา แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง แล้วมาริอาเบลเลยตอบว่า ว่าไงล่ะ พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุเลยพูดว่าจงมาอยู่ภายใต้อำนาจของฉันซะเถอะ ทำอย่างนั้นเราจะได้หลีกเลี่ยงการปะทะที่ไม่เกิดประโยชน์นี่เสียที พอริมุรุพูดจบมาริอาเบลเลยพูดว่าน่าขันน่าขันจริงๆนั่นมันบทพูดของฉันต่างหากเล่าจอมารริมุรุสงสัยนายคงต้องพ่ายแพ้ตรงนี้แล้วล่ะนะ ถ้ารับไม่ได้ก็มาอยู่ภายใต้การควบคุมของฉันซะเลยสิ พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุเลยพูดว่า หลักการของเธอกับนโยบายของฉันมันขัดกัน วิธีการแบบนั้นตั้งแต่จะก่อความบาดหมางโดยใช่เหตุ ประชาชนผู้บริสุทธิ์มากมายจะต้องมาทนทุกข์ทรมาน เพื่อรักษาความมั่งคั่งให้กับคนเพียงส่วนเดียวอย่างนั้นเหรอ พอริมุรุพูดจบมาริอาเบลเลยพูดว่า นั่นสินะฉันยอมรับ แต่แบบนั้นมันจะเป็นอะไรล่ะ การที่คนอ่อนแอโดนกดขี่ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาจะตายไป ที่พวกอสูรยังอยู่แบบปลาใหญ่กินปลาเล็กเลยไม่ใช่หรือไง พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุเลยพูดว่ามันก็ถูกของเธอแต่ฉันไม่ได้เกียรติที่จะเป็นแบบนั้นหรอกนะ พอได้ยินริมุรุพูดเช่นนั้นมาริอาเบลเลยพูดว่าโง่เง่าจริงๆปัญญาอ่อนสิ้นดีนี่นายเชื่อวลีโลกสวยที่ว่าทุกคนจะเสมอภาคกันได้อย่างนั้นน่ะเหรอ พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุเลยตอบว่าไม่ใช่สักหน่อย ฉันไม่ได้สมองทึบถึงขนาดนั้นแต่เราควรยื่นโอกาสให้กับคนอื่นดูสักครั้งต่างหากแม้จะมีพวกที่ไม่เอาไหนทำอะไรไม่ได้ขึ้นมาบ้างแต่คุณค่าของคนเราไม่ได้เป็นสิ่งที่ควรเอามาทิ้งขว้างๆกันง่ายๆนี่นา แล้วต่อมาริมุรุก็คิดว่าถ้ายังมีผู้ที่แตกหน่อช้าผู้ที่มีพรสวรรค์แต่เก็บซ่อนเอาไว้หรือแม้กระทั่งผู้ที่เกียจคร้านไม่ทำการทำงานแต่ความสามารถด้านศาสตร์และศิลปะ เปล่งประกายออกมาเช่นเดียวกัน หากใช้วิธีการของมาริอาเบลแค่เกิดมามียากมีจนต่างกันเพียงแค่ครั้งเดียวก็ไม่อาจลบล้างมันไปได้แล้วสำหรับริมุรุไม่ว่าจะยังไงก็คงไม่มีทางยอมรับได้เป็นอันขาด คนเราเกิดมาต่างกันย่อมเป็นธรรมดาที่ทรัพย์สินสมบัติซึ่งสืบทอดมาจากพ่อแม่นั้นอาจนับรวมกันเป็นพรสวรรค์อย่างหนึ่ง แต่ทว่าหากเกิดมาแล้วถูกลิดรอนโอกาสในการเรียนรู้มีเพียงทางเดียว คือถูกขูดรีดเท่านั้นถือเป็นการมองข้ามความสามารถของคนโดยแท้พูดได้คำเดียวว่าน่าเสียดายความสามารถของคนเรามีขอบเขตไม่สิ้นสุด คงน่าเหลือเชื่อที่หากต้องทิ้งมันไปแต่ ระหว่างที่ริมุรุกำลังคิดอยู่นั้นมาริอาเบลเลยพูดว่าไร้สาระไม่เข้าท่าเอาซะเลยฟังดูโง่เง่าจนฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าไอเด็กเพ้อฝันนี่จะเป็นจอมมารได้จริงๆความคิดของริมุรุสื่อไปไม่ถึงมาริอาเบล แล้วต่อมาริมุรุเลยพูดว่างั้นเหรอถ้าอย่างนั้นก็ช่วยไม่ได้มาใช้วิธีง่ายๆวิธีเดียว ตัดสินกันไปเลยดีกว่าว่าใครเป็นฝ่ายถูกกันแน่ พอริมุรุพูดจบมาริอาเบลเลยพูดว่านั่นแหละที่ฉันต้องการว่าฉันจะสอนนายเองว่าโลกแห่งความเป็นจริงมันเป็นยังไงการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นของพวกริมุรุซึ่งไม่เคยข้องแวะกันมาก่อนได้ถูกวางไว้ให้ตัดสินด้วยการต่อสู้เพียงอย่างเดียวมาตั้งแต่แรกแล้วแม้ริมุรุจะรู้สึกเศร้าใจแต่อีกนัยหนึ่งก็เข้าใจว่ามันคงเป็นแบบนี้วันที่มนุษยชาติทั้งหมด จะหันมาปรองดองกันได้ก็คงไม่มีทางมาถึงแม้มันจะเป็นข้อพิสูจน์ความหลากหลายของมนุษย์ก็ตามทีความเป็นไปได้ของวิวัฒนาการและดำรงอยู่ซึ่งความขัดแย้งผู้มีชัยเหนือกว่าย่อมมีสิทธิ์ขาดในการตัดสินใจความถูกต้องเหล่านั้นริมุรุกับมาริอาเบลสองความยุติธรรมต่างบรรทัดฐานกำลังจะห้ำหั่นกันซึ่งซึ่งหน้านับตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปแล้วต่อมามาริอาเบลเลยพูดว่าโค่นมันเลยหลังจากได้ยินเสียงสัญญาณของมาริอาเบลผู้ที่เริ่มลงมือออกเคลื่อนไหวเป็นคนแรกก็คือไกไม่รู้ว่าด้วยความเกลียดชังที่มีต่อริมุรุหรืออย่างไรเขาพุ่งทะยานตรงเข้ามาพร้อมกับดวงตาอันแดงก่ำเขาถูกเจ้าหน้าที่ไต่สวนเวทมนต์ควบคุมตัวไปแล้ว แต่สงสัยคงหนีออกมาได้เสียละมั้ง แล้วในตอนนั้นก็ได้มีคนพูดขึ้นมาว่าฮึมอย่างแกน่ะเหรอบังอาจมาท้าทายกับท่านริมุรุ ชิออนร้องตะโกนก่อนที่จะพยายามเข้าไปขัดขวางไกทว่าเธอกลับถูกยูกิสกัดการเคลื่อนไหวเอาไว้ได้ทัน แล้วยูกิเลยพูดว่าคู่ต่อสู้ของเธอคือผมต่างหากเล่า พอได้ยินเช่นนั้นชิออนเลยพูดว่าโถน่าตลกสิ้นดีไอ้กระจอกที่โดนผู้หญิงคนนั้นควบคุมอย่างนายน่ะเหรอไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้าคนนี้หรอกยาดวงตาของชิออนเป็นประกายแดงฉานก่อนที่จะร้องคำรามเสียงดังสนั่นนั่นเป็นหลักฐานว่าเธอเอาจริงแล้วชิออนปล่อยออร่าเข้มข้นพร้อมกับ ชาโอรากิออกมาก่อนที่การต่อสู้ระหว่างเธอกับยูกิจะเริ่มต้นขึ้น ริบุรุยกหน้าที่ตรงนั้นให้ชิออนจัดการส่วนตัวปัญหาที่ยังเหลือผู้ชายอีกหนึ่งคนจากสายตาของริบุรุเขาแข็งแกร่งยิ่งกว่าโฮลินไนท์ทว่าริบุรุกลับจะให้ก๊อปตาเป็นคนจัดการกับเขาแม้รันก้าจะอยู่ด้วยแต่ก็ยังคงไม่มั่นใจอยู่นิดหน่อย ริบุรุที่กำลังคิดเช่นนั้นก็ได้ยินเสียงชิออนตะโกนว่านี่ก๊อปตาได้เวลาสำแดงพลังของจตุรเทพราชันแล้วนะ ชิออนตะโกนขึ้นมาเช่นนั้นแล้วริบุรุเลยคิดว่าลืมไปซะสนิทเลย ว่าเคยแต่งตั้งอะไรแบบนั้นเอาไว้ด้วยแล้วก๊อปตาเลยพูดว่ารับทราบ งั้นข้าจะแสดงไม้เด็ดของพวกเราให้ได้ชมเป็นขวัญตานะครับ ก๊อปตาขานรับเพียงไม่กี่อึดใจต่อมาเขาก็แฝดเสียงตะโกนกายร่างกายร่างรวมเป็นหมาป่าอสูรก๊อปตาผนึกร่างเอาไว้กับลังก้าปรากฏเป็นร่างมนุษย์หมาป่าหน้าเกรงขามซึ่งไม่ได้มีเศษเสี้ยวเดียวของก๊อปตาเลยแม้แต่น้อยถ้าเป็นร่างนี้ก็คงไม่มีปัญหา ถ้าหากว่าก๊อปตา จะจดจำหลักการควบคุมพลังได้แล้วไม่เหมือนกับเดือนก่อนที่ผ่านมาเขาไม่ต้องคอยทำตามคำแนะนำของลันก้าทั้งยังแสดงฉากการต่อสู้ออกมาได้อย่างงดงามไม่แน่ว่าอีกฝ่ายอาจเป็นศัตรูตัวฉกาจผู้ครอบครองระดับสูงกว่าสิบมหานักบุญแต่หากเป็นก๊อปตาในตอนนี้แล้วก็เขาต้องจัดการกับมันได้แน่ริบุรุเชื่อมั่นอย่างนั้นขณะตัดสินใจเพ่งสมาธิไปยังมาริอาเบลที่อยู่ตรงหน้าแล้วต่อมาริบุรุก็ได้นึกอะไรขึ้นมาได้โอ๊ะแต่ก่อนอื่น ตัวเขารวบรวมออร่าของตัวเองเอาเข้ามาไว้ในหมัดซ้าย แล้วปล่อยมันออกไปปะทะกับไกแบบง่ายๆเพียงเท่านี้เขาก็แหลกสลายกลายเป็นผุยผงหายไปจากโลกนี้ในชั่วพริบตาเขาถูกความละโมบของมาริอาเบลเข้าครอบงำจนดูเหมือนว่าได้รับพลังมากกว่าที่ตนเคยมีแต่สำหรับริบุรุแล้วกลายเป็นได้แค่ตัวเกะกะธรรมดาธรรมดาเท่านั้น หลังจากที่เขาสังหารไกไปแล้วริบุรุเขาเลยพูดว่าอยากสู้กับฉันสินะยินดีด้วยที่ได้สมหวังก่อนตายมันเป็นคำพูดที่ฟังแล้วอาจแล้งน้ำใจไปหน่อยสำหรับผู้ที่ตายแต่ริบุรุจะปล่อยให้เขาพอใจอยู่แค่นี้ก็แล้วกัน มาริอาเบลได้เห็นริบุรุสังหารไกเพียงแค่การโจมตีครั้งเดียวเธอเลยถามมาว่า ไม่จริงน่าอะไรกันอะไรกันน่ะไอ้พลังแบบนั้น มาริอาเบลยังพูดไม่จบเลยริบุรุเลยพูดว่า อะไรงั้นเหรอ นี่คือฉันเวลาเอาจริงยังไงเล่า ต่อไปก็ถึงตาเธอแล้ว ไม่จำเป็นต้องเข้าใจหรอกนะว่ากำลังเป็นศัตรูอยู่กับใคร ฉันจะกลืนกินเธอให้หมด จนไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเป็นอีกเป็นครั้งที่สองเลย เพราะงั้นอย่างน้อยก็มาเป็นอาหารของฉันซะเถอะริมุรุเอ่ยออกไปตามมารยาทก่อนจะเริ่มลงมือ เกิดอีกฝ่ายคาดหวังความใจดีจากริมุรุขึ้นมาจะลำบากเอาได้ ริมุรุจึงยืนยันให้มาริอาเบลรู้ว่าเธอคือศัตรู และริมุรุจะสังหารศัตรู มันเป็นเรื่องที่แน่นอนที่สุดแล้ว ที่ทำให้จะจบเร็วๆ แล้วไปช่วยไม่ริมกันดีกว่าริมุรุพูดกับตัวเองอยู่ในใจ ก่อนจะก้าวเท้าข้างหนึ่งออกไปเบื้องหน้า ก็คลิปนี้ต้องขอจบไว้ที่เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้า